ผมเป็นลูกกำพร้าพ่อแม่ตายหมด เป็นคนจนอาศัยวัดไทยทานหลวงตาเลี้ยง อายุของคมสันก็ได้ยี่สิบเอ็ดปีแล้วล่ะ คิดจะโกนผมเปียงส่งผ้าเหลืองเพื่อแพ้ บวชแทนคุณพ่อกับแม่ผู้เพิ่นตายจากแล้วให้สู้ขึ้นสู่สวรรค์ ว่าสิบวชอยู่กับหลวงตา อยู่กับหลวงพี่อ้วนอยู่กับเน้นขอดอยู่วัดนี้สนอก
มามามาสิพามาลืมข้าวตัวละ
เอาเล่นลงไปบ่น
อิติปีคือเดือยไก่น้อย
โอ้ย
พักวาคือแหงตากปี สับพีคือไก่ตอดอึง ตอดยามใดพี่ขึ้นพี่ขึ้น
โอ้น่ะขาขึ้นห่างอ่ะ
สัตว์ทานละคือควายละเกียกตม เกียกแล้วยางถูต้นสมมอ
เน้นคอร์ด ห้ามแปด <laughs> แม่นว่าอย่างโกดนี่
ท่องสัพพี่ท่องจำ
ว่าวตัวที่พ่อแดน อิติปีคืออย่างกอก
อิติปีติ เดือยไก่น้อย
กอดข้อเมียงกอดข้อปาดเซียวอิติปีอย่างก็จะคือเดียกแกน้อย
เอาบ่คือเดือยไก่น้อยจังไหนมันเป็นติปี
คุณสับพี่คืออย่างกอก
สัพพีคือไก่ตอดอึ่ง
มันจะแปลว่าไก่ตอดอึ้งมาเหนียว
เอาบ่เคยเห็นไก่ตอดอึ่งมันตอดอึ่งปั๊บอึ่งมันสิ
<laughs>
เรื่อยๆ
โอ้ยเอาสิกอกเต็มหัวอีกสักไหน
อ้าวบอกหลายเทื่อแล้วว่าอย่าเอาใบล้านตีหัวตีหัวเห็นบอกขี้กาขึ้นเต็มหัวบ่นี่
ตายโลด
ผู้เห็นหนังบ่หูมอมอ้วนนี่
ป้าโท มันตาย อ๋อมันตายคือไหนมอมหามไหนเจ้าของเป็นเน้นเขาเป็นพระ
เอาคือจังบวชพร้อมกันอยู่
พร้อมกับเจ้าของเป็นเน้นกับหลวงพี่ตัวไอ้จักตุ้มมาสิกาก
เออ
เอาเอาหยอกแต่กันอยู่หันแล้ว เอามาให้หยังใบล่าลงตาน่ะ
ทองตัวเนาะทองไหนมันคล่อง
ท้องหยัง
บุญพเวทก็จะได้คืนธรรมะต้องคืนว่าเทศพักกาศ
โอ้ย
บอกไงโอ้ยตายแล้ว
เทศพระกาศใส่ดอกเทศสังกาศ
เออหาละ
ว่าเป็นอยังบ่หลวงพี่
ใกล้จะคล่องแล้ว
ว่าให้ฟังเบิ่งกันนะ
อืม
กันที่เท่าไหร่ล่ะ
กันที่พกกันชูชก
ว่ามึง
ตอนนั้นนูตนอเนียน้อยนอนางมาที่กลับจากพงคีรีตามหาลูกว่าโอเดสองกันหาซาลีอลูกไปไซนอเพื่อแล้ว
เออ
องค์พระเวทบอกมีล่อวาดูก่อนนั่งมาที่อันว่าสองกันหาชาลีพีท่าแล้วห้ามดักจีลากเอาแก้วสองนอไป นั่งเมื่อที่ทั้งเสียใจเพราะโกรธแค้น นั่งเล่นแลนไปห้องดังๆว่า
ว่าจังไดน้อน้อ
ดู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 เธอทำ
ทำทำทำ
ทำไมถึงทำกับฉันได้คือวางสัน
ได้ ได้ได้ได้
ดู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 เธอทำ
อำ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 
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ได้ได้ได้
แต่นี้บ้าบริกรรมโอ้ยตายมันมันเป็นอย่างเขามาหยอกเธอโดนดีไหม
หลวงพี่อ้วน
ห่วย
ว่าอหย่างก่อนว่าหันมันบ่เป็นเทศสังกาดด้วยนั่น
จะว่ายากยากบ่ของคือเก่าไหม
อันดูดูเธอทำน่ะมันเพลงได้หลวงพี่
ฮะ
เพลง
ปอบมึงก็เอาเพลงแม่เสียนใส่ใบล้านข่อยโอ้ยต่อยเนี่ยแม่โอ้ยใจ เจ้าเย็นอีกยักเชียนะ หาไม่ออกมาถึงข่อยจะอายด้วยนี่
อุ้ย
เธอจะรักใครชอบใครฉันไม่ว่า
โอ้สร้างแม่มอด
ขอเธออย่าจกกันให้ฉันเห็น ฉันนี่แหละเป็นคนที่เลือดเย็นอาจจะเป็นฆาตกรตอนจกกัน จกเมื่อไหร่ก็บอกด้วย
โอ้โหมื่อนี้สร้างแม่มอดขึ้นมาวัดตะเศร้า <laughs> มาหากินใบไผ่จี เห็นมาผู้เดียวเนาะเอาเจริญพ่อไม่ออกสุที่
บุ้ยไหวพระวันไหวพระราชาบานนี้ เอา โอ้
อืม ห่วย <laughs> เอาคือใบมันครบแล้วบ่นี่
ก็คบปานี่ตัว
เอากราบเจ็ดเชียนตัว
คือใส่กาบเกตเทียเดี๋ยวนี้
เอากากาบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระเยซูพระอีหงางพระกระจายและพระกระเทย
แม่นจีดอก
กระเทือนหลายคือบ่อยกาบแปดเทียพุ่น
แปดก็พระหยัง
ผ้าเป็นอัมพาต
ที่ได้มาวัดตะเศร้าจ้ะมื้อนี้
มันมีแนวเฮดกับมาตาเศร้าอันตัวเนาะ
ได้หยังมาสันแน่เนาะ
อาหารการกินในมือนีแกงหัวปีต้มปลาคอ
บุ้ยจักหอเนี่ย
บื้อจักขอจักขอ
หมกปลาดุกตังเคิงหมอปิงปลาหมอจำแจวบอง
จักหอยนะ
อันที่บอกมานี่คิดว่าดอกว่า
หาขวบคนเลย
หาทางสีเฮ้ย
ระวามสิได้สันอีหลี เราขึ้นมีปิโตสามฐานก็สัน
กับข้าวมีสามอย่างค่ะหลวงพี่
สี่ฐาน เออฐานแรกได้อย่างเนาะ
ทานแรกแกงหน่อไม้ใส่ผักขา
เอ้ย
ขาใครอยู่นะข่อยมัก
แม่นลงพี่
ฐานที่สองเนี่ย
ทานที่สองแกงผักขาใส่หน่อไม้
ขอดหมอเดียวกันบ่ฮะ
จังว่าบาง
หม้อเดียวกันละตาคนละเทีย
ฐานที่สามมันอย่างก็สัน
วิของหลวงพี่มากละของหวาน
นั่นแหละต้นถั่วดำ
อุ้ยของคนมัก
เฮ้ยบ่แมนถั่วดำ
ใช่ไหม คาราซัง
เขาลองซองกับบ่แมน
ต้มสักคู่
สาคูกับบ่แมน
กล้วยบอชี่
กล้วยบดซี่กับบ่ถือก
เอาของหวานมาหยัง
น้ำตาล
เจ้าน้ำตาลไม่ค่อยจำมือซื้อมันไหมคือบ่ตำแก้วพริกดิบมาจากถ้วยนั้นแล้วค่อยมัก
มาต่ำมาดอกแก้วประแดกประดากมันเบิด
มันสิหมดพูดหมดพ่อแต่บ่เหลียวพ่อติดหีติดไห้ติ
เฮ้ยของมึงผ่านเหลือง
หลวงพี่คะ
มันยังแล้วไม่ออก
อีสันกับน้องวันมาตาเสาอีหลีนั่นแหละพระอีสันไปยางเหล่นนะคะ
ไปย่างลิ้นใส่
รอป้าเขาโคตรพุ่นน่ะ
เว้ยจะมาหาส่วนพระส่วนสงฆ์เขาป้าเขาโคตรเขาว่าไปดอก
มันเป็นหยัง
ฉีเดียดหมอยมัน พูดพูดไปนั่งเล่นห้องบักมี่มันก็เย็นดี
บ่ไปดอกหงบักมี
ไปยัง
ขี้เดียดไม่มีตาห่ำ
ไม่ออกกับพ่อไม่ออกบันนี้กู
ไม่ออกที่อยากไปใส่
อยากไปโกบักตาลผูพุ่นนะ
ไปยังต้นตาลภู
มันจังมีเคลเลย
โอ้
เฮ้ย เขาบ่ไปดอกเขาจะไปปูสาดลินใต้หัวหมักแต่พุ่น
จักสิไปเห็นอย่างโฮมแต่
ไปซ่อมมันตะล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 ะ
หนาห้อนหนาแรงจังสีว่าเป็นแต่ไปดอกไต้ห่มแต่
ไปหยัง
แต่แหลดมันแหง
โอ้ย ตัวภาพไข่บอกอีหยังก็จะบอกแล้วมันไม่ออกที่วะล่ะ
ก็ได้เนาะกดกดเคลียร์ไปไปบอกกับเน่นขอดมึงนั่นน่ะ
จะเขาบอกอีหยังกันไหมล่ะ
หูเรื่องหูเล่า
ไม่งังแล้วป่ะเนี่ย
อุ้ย
เอา
เอาบักกวกเจ้าของปิ่นเน่นไปยังไอ้แม่ออกกระบอกใจจำนี้ปิ่นเนาะ
มันสิเป็นอย่างเขาคิดฮอดกันเนาะจ้าเอจ้า
พูดน่ะ
พูดน่ะ
เอาเน่นขอดมาดื้อแต่บัดนี้
เน้นขอดจ้า
จ้า
หลายพรรษาแต่น้องใดเที่ยวทรงปินโตเพน
ป่านลีลาวดีบัดนี้
เอ็นเลยเว้ย
จากมือใดศิลาสิกสั่งอยู่ดนเอาให้
เออ
บ่สิกง่ายเลย
นี่แหละโยมมันเลย ผ้าจีวรพีมันห่อนย่านสึกก่อนออกพรรษาอยู่ตัว
พูดแล้ว
แนวหัวใจมันเที่ยววุ่นเว
ฟาด เฮ็ดจังตัวนี้
เกาหัว
นิสัยเจ้า
แนวหัวใจมันเที่ยววุ่นเวหาแต่นางน้องรักนาเด็กโง่จุ๊บจุ๊บ เวลาดอ
ว้ายงูงู อยู่ใส่ละ
งูอยู่ใส่
ใส่ละงูอ่ะงูอยู่ใส่ละงูอ่ะ
แต่ละข้อเอาข้อตีมันตัวใหญ่บ่งูตีงูจังอาจคือหัวขามันตายเลย
หลวงพี่
โอ้ยก็แตกสาว
เนียนขอกระจักว่าเฮ็ดอีหยังเด้ มันเลยสิเป็นเขามาบาท
อีหยังเขามาบัด
อาบาท
หลวงพี่
ไม่ออกจี้
ขา
อันซุ่มนาคซุ่มสังกะรีข่วยหกเต็มขั้วอยู่กับสาวันไปล่างให้นะ
คุณน่ะ
อืม
สุมือ
มา
สุมือคมสันเอี่ยบอกเลยมันว่ากินละหูจักเก็บหูจักล่างหูจักขวด
เป็นอยู่ไอ้ที่ มาเอื่อยไปล้างถ้วยก่อน
เว้ยจะมาจมอย่าง
อย่าให้ยากนะแม่ออกแม่เอือกอันเด็ดจักรีออฟออฟสบอ
เอาเงินบาทผู้ใดก็ ว้าย
เอา
มันเป็นแต่สร้างยางมาเบิ่งคนนี่แม่
ปิ่นโตมันหนักกระดอกกระเดียปิ่นโตห้าเนี่ยก็จะว่าหนักหยังกระดอกกระเดียก็จะว่าหนักหยังกระดอกกระเดีย
ยางก่อน โอ้ย
บ่ต่ำตี
ว้า
ว่า คุย